ไปเก็บเห็ดที่ในป่าในดงกันค่ะ ไม่รู้ว่าจะป่าแตกป่าหลับหรือว่าแบบไหนกันนะทุกคนเดี๋ยวจะพาเด็กๆไปปล่อยป่านะทุกคนเนาะวันนี้
ให้น้องเก็บดอกนึงเด้อ เอา
เอา เฮ้ยได้โซ่บ้างกันนะ เอาใส่กระตาหน่อยไปเดิน
เราหา
ไปลงหามาหาเห็ดอยู่กลางทุ่งค่ะ ดอกบักใหญ่เลยงามค่ะ ไปหาเบิ้งอีก ช่วยแท้ ไปใส่กระตา
แม่วันเดียว
พาด ไปเราไปเติมพลังก่อนเนาะเดี๋ยว
อันนี้แม่หา
ไปปิกนิกนอกบ้าน
อันนี้แม่ก็
จะหยิบมันกิน
ย่ามัน
เล็กน้อยน่ารัก
คือกันแท้
มานำกัน
ได้เห็ดแล้วใส่กระตา
ได้อีกแล้วเห็ด
เอาใส่ ทุกคน เจอแล้ว เป็นเห็ดผึ้งนะคะทุกคนเห็ดผึ้งลูกค่ะแล้วเยอะเลยไปใส่กระตาหน่อยตายกันเนอะถ้ามีเห็ดออกใช่ไหมคะเขาก็จะมีแบบชาวบ้านหรือว่าคนที่อื่นค่ะก็จะขับรถมาเก็บเห็ดแบบนี้ทุกปีเลยนะคะปีนี้ก็เรา ไม่ได้ตั้งใจจะมาเก็บเห็ดนะทุกคน ทุกคนคะนี่ ยอดผักติ้วจะคิดออกไหมคะว่าตาสีเห็ดเมนูอย่างกินนะคะ ไปกินข้าวเที่ยงน้ำแซ่บๆน้ำกันค่ะนี่ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะสวัสดีทุกคนนะคะทุกคนค่ะวันนี้นะคะ เดี๋ยวต่ายนะคะจะเข้าป่าเข้าดงไปเก็บเห็ดกันค่ะวันนี้นะคะ ชวน แม่ของน้องจ๊ะจ๋านะคะกับ ญาติๆกันนี่แหละค่ะบอกว่าไปเห็นเด็กๆวิ่งมาบอกนะคะว่าเดี๋ยววันนี้จะไปเก็บเห็ดกันนะคะต่ายก็รีบใส่เสื้อแขนยาวนี่นะคะเดี๋ยวจะพาเด็กๆนะคะไปปล่อยปลาไปดงนะคะทุกคนวันนี้ไม่รู้ว่าจะป่าแตกป่าราบขนาดไหนนะคะทุกคนเนาะเดี๋ยวต่ายนะคะไปขึ้นรถก่อนนะคะไปขึ้นรถใหญ่แล้วก็เดี๋ยวจะเดินทางออกไปที่ตรงบริเวณป่านะคะที่เราจะไปเก็บเห็ดกันนะคะเด็กๆรออยู่ที่นั่นแล้วนะคะเดี๋ยวต่ายเอาเดินทางไปพร้อมๆกันเลยนะไปกันค่ะ
นี่มันเป็นแบบนี้ แบบนี้ก้อน มันลงยานหยังอ่ะ
นั่นเห็นบ่อุ้ยเลี้ยงควายพุ่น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 
นั่นนั่น นั่นหลายแต่นั่นเลย
ถึงแล้ว
นี่ดิ
เท่านี้อยู่ป่าบ่มีบ่นี่ป่านี่
นี่
เอายางหาปลานี่แหละ
นอนตัวนี้นะ
สอดออกไปหาปูเหี่ยว หาได้
เอาลงถึงแล้วค่ะ
เดี๋ยว
เอาอย่าแย่งกันโอ้ย เอาเดี๋ยวมันก็มี
เดี๋ยวเห็นอีกด้วย ให้น้องเก็บดอกนึงเด้อเอา
เอา เฮ้
ได้หลายแล้ว
ยได้โซ่บ้างกันนะ เออเอาใส่กระตาหน่อยไปเดิน
เราหา
ได้ เอาเก็บ
เอาเก็บ
โอ้ อาใส่กระตาหน่อย
ไปมัน
เดินต่อ
เอาใส่
แพ้มือ
อีตายเดี๋ยวก็มึงสิเก็บแล้วมึงสิกินสิ
ไป ไป หันมาดิ <laughs> นี่ทุกคนบรรยากาศทงไฮทงหา มาหาเห็ดอยู่กลางทุ่งค่ะ เป็นเห็ดยูคานะคะ
เออ
คอน บ่แม่นไข่หอยเชอรี่ตัวนี้ เออดอกบักใหญ่เลยงามค่ะ ไปหาเบิ่งอีกถือเอากระต้าให้แม่ลูก
ดีบ่อยากถือ
ได้โอ้ ตาดอกงามๆ ช่วยแท้ ไปใส่กระต้า
แม่ไปเห็นดอกเลย
นั่นดอกตุ่มๆ
เออ
เอาใส่ไปหา
ไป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 หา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 
กินน้ำอยู่
ย่อมใจสิย่อม
มีบ่
ตัวนี้ไม่เคยเก็บไปเบิดเลย อันนี้คือดาวเคยมานี่นะ
กินน้ำไอ้กัน เอาลองไปเยอะเดี๋ยวน้ำแป๊บซี่ให้กินในแบ่งกัน
กินอยู่บ่นั่น
กิน
ตอนจืบแล้วบอกป้าดผุนอีเบเบ้
พาลักควายเมือ
<laughs> ได้หลาย
เป็นกินค่ะ แต่ฉันไม่อยากเอาน้ำมา เห็ดไตเบื่อ นี่อยู่นี่มีแต่เห็ดไตเบื่อ
เฮ้ย กินแตงโมก่อนไป ไปปิกนิกข้างนอกบ้าน
บอสิบอบอ
อ้าว สิหาก่อนเพิ่นว่า มันบ่มีกกยูคาเด้ แต่ว่าอัน มันฝนบ่ตก สิไปเติมพลังกันจังมายางหาเร็วปะ
บ่ บ่
อ้าว
หาต่อ เคลียร์เบิ่งน้ำพื้นเพราะว่าอยากเห็นเห็ดเพาะ
มันบ่มี เอาย่างทำแม่ล่ะ
เออ บ่เคลียร์เลยดิ ขี้คร้านเคลียร์ ปวด
ไปเติมพลังก่อนปะ กินแตงโมเย็นๆ ปะ มาแล้วจังมานี่
เยอะเลย
นี่ โอ้ เดี๋ยวไปเติม พาด ไปเราไปเติมพลังก่อนเนาะ เดี๋ยวไป
อันนี้แม่หา
ไปปิกนิกนอกบ้าน
อันนี้แม่ก็หา อันนี้พวกพี่จะจ๋าให้ อันนี้แม่หาเหรอ
โอเค เดี๋ยวแม่ ไปเดินเดินไปปิกนิก
ปิกนิกกันเลย Let's go Let's go เจ้ามีแฮงก่อน หิวแล้ว นี่ไม่ใช่ ไม่ใช่
มันเงียบ
ว่ามันมืด
อ่ะ นั่งดีๆ นั่งกินดีๆ อ่ะ หยิบมันกิน
เอาโหลดมา
อ่ะ ยาไปแล้ว
ทั้ง
เฮ้ย สองคน
คันบ่แย่งกันบ่แซ่บแม่นบ่ ต้องแย่งกันมันจังแซ่บ
แซ่บ
แซ่บหลาย
มาถิ่มไว้ก่อนเนี่ย มันหกมันคนเพิ่น
บ่ บ่ บ่
หูอยู่กองไว้ซื่อๆ
คุณเด็กขี้ควายห้อยคน
มาทำความสะอาด คุณอยู่หุ่นได้หวันบ่งั้นสวนเราอีกบ่หวังหัน
เบิดแล้วยังกินอยู่
เผาถ่านทำความสะอาด
เอาไหมติล่ะ
เอาอะไร
มันปลาไปแบบนี้ให้เรา
เอาให้มันน้อยกว่าเก่าบ่
ให้มันน้อยกว่าเก่าอีก
มีดละสิบาดมือญาติกันอยู่ คุณพ่อ
มันแห้งหน่วยใหญ่ เออ มันได้ผู้ละอันอยู่
แบ่งกัน พี่น้องต้องแบ่งกัน
อันมากินดีๆ
นั่งลง
นั่งลง แซ่บหลาย
เห็นไหมก็เราก็ต้องถามคนรู้สิ เพิ่นว่าย่ามมัน
เฮ็ดน้อยน่ารัก
อิหยัง
ขอหน่อย
คือกันแท้
มันมานำกัน
มีดอกหนึงเด้อเจ้าอยู่ยากเด้เจ้าฮักบ่ทอกัน
โอ้ยมันบ่อื้อ
ต้องหามาให้มาครบสองเลยสิ
เฮ็ดไผ่อีกดอกหนึง
แม่จ๋า
เอานั่งเฝ้าอยู่กะได
แต่ว่ามันสิมีหลายอยู่เด้นี่
ว้าว
ไปละบันเฝ้าละบัน
อิ่มละแม่น้อย บ่กินเลยบ่บัด
บ่กินเลยบันเห็นเห็ด
อืม
เอาไปเอา ได้เห็ดแล้วใส่กระตา
ได้อีกแล้วเห็ด
ไปเดินหาอีก <laughs> อย่าเสียงดังเฮียงหลาย ใส่ล่ะ
ใส่เบียร์
เฮ็ดหยังอันนี้แม่นอยู่บ่หรือบ่แม่น
เห็ดสีขาวไหม
ขาวๆนี่ จะไปบ่เจี๊ยบเบิ่งกันนะ แม่นบ่
ไม่
เออดึงขึ้นมาเลย บ่แม่น
นี่พ่อเตรียมหกมา
อ้าวก็ดึงขึ้นมา
บ่ นี่
นี่ ไหนไหนไหน
เฮ็ด
เออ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  นี่นี่เห็นดอกกี่หน่อยมัน
อันนี้เดี๋ยวบอนี่
งั้นค่อยไป
พ่อเจี๊ยบอันนี้
ค่อย เออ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 ค่อยเอาไปให้ยาเฮิงน้ำเอานี่
เออเอาใส่เลย แม่นนั่นเอาทำไมเอา
เอา เป็นกี่มันนี่เฮ็ดเออเฟิงอันนี้เราค่อยไปผู้เฒ่าเบิ่งน้ำ
ได้แม่เบิ่งตอนนั้นพ่อใหญ่ซื้อมาแต่อันทางพุ่น ยังปาดวางละแลอันเฮ็ดน่ะแม่แลแล
ยายน้อง แล้ว
อันว่าเฮ็ดอันเพิงอันนกยูงบ่หรือเฮ็ดเพิงอีหยังนี่ล่ะว่าซั่น
หนูเห็นแล้ววันนี้
ดอกที่ได้แม่น
แม่นเฮาปาดออกมันก็แลเลยน่ะแม่
เออ
ก็เลยบ่เคยกินละย่าน
หาเห็นจักดอกบ่
บ่กล้าสดปานใด
ค่อยไปผู้เฒ่า
ว่าเอาซิ น้องมันหัวดีใส่สุดแล่นน้ำพอเจียว ไปย่างน้ำก้นกันนั่นเย่กับน้องนั่นจังบ่ได้ญาติกัน ทุกคน เจอแล้ว เจอแล้วสองดอก อุ้ยหักกับ ได้แล้วค่ะ สองดอก แต่ว่าจะเจออีกอยู่นะ นี่จะพามาดู สามดอกค่ะแล้วก็มีอันเล็กอีกแต่เห็นแวบๆนู่นดอกนึง เดี๋ยวจะพาทุกคน นี่ค่ะนี่อันนึง ได้เยอะเลยทุกคน ได้แกงแล้วค่ะ หอมมากเลย หอมหอม อันนี้เป็นเห็ดผึ้งนะคะทุกคน เห็ดผึ้งยูคา แต่เห็นกี่ๆหน่อยอยู่นี่ดอกหนึ่ง ได้แล้วเยอะเลย ไปใส่กะต่าน้อยต่ายกันเด้อ ทุกคนค่ะ ต่ายเดินหลงทางกับคนอื่นๆนะทุกคน ตอนแรกว่าจะไปเก็บเห็ดนะคะ ได้สี่ห้าดอกนั่นแหละ แต่ทีนี้มองมาไม่เห็นใคร ก็เลยเดินกลับมารอที่ตรงนี้ มารอที่รถค่ะ ตรงที่เราปิกนิกกัน เดี๋ยวจะนั่งรออยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวรอคนอื่นก่อนเนาะ เพราะว่าต่ายอะเดินไม่ทันนะคะทุกคน พี่น้อง ต่ายย่างบ่ทันนะ ต่ายเดินไม่ทันทุกคน เดี๋ยวนั่งรออยู่ตรงที่เรารถนี่แหละค่ะ เดี๋ยวก็คงจะเดินกลับมากันนะคะทุกคนเนาะ เดี๋ยวนั่งรอเล่นอยู่ตรงนี้แหละ น้องปายกับจ้าจ๋ากับพี่น้องย่างไปแล้วนะคะ เดินไปแล้ว ก็เลยแบบเดินไม่ทันจริงๆค่ะ เดี๋ยวนั่งรออยู่ตรงนี้ก่อน บรรยากาศดีมากทุกคน มองไปทุ่งนา ทุ่งนาไปหมดนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีป่าที่บ้านต่ายอะ จะมีป่าเยอะ จะมีป่าเห็ดเยอะนะคะ คนก็จะขึ้นมาเก็บเห็ดกันเยอะมากนะคะ ปีไหนทุกปีทุกปีอะ ถ้ามีเห็ดออกใช่ไหมคะ เขาก็จะมีแบบชาวบ้านหรือว่าคนที่อื่นค่ะ ก็จะขับรถมาเก็บเห็ดแบบนี้ทุกปีเลยอะค่ะ ปีนี้ก็เราไม่ได้ตั้งใจจะมาเก็บเห็ดนะทุกคน ที่จริงอะตั้งใจจะมาตัดฟืน แต่ทีเนี้ยก็คือฟืนที่พ่อของน้องจ๊ะจ๋าจะมาตัด ไม่มีอะจ้ะ ไม่มีอะค่ะทุกคน คือเขาเก็บไปหมดแล้ว เราก็เลยเดินเก็บเห็ดเล่นนะคะ ก็เลยแบบพอได้แกงนะทุกคน นี่ เมื่อกี้แต่ก็ไปเก็บมา ได้แกงอยู่ค่ะ นี่ พอได้แกงอยู่ค่ะทุกคน เดี๋ยวเรานั่งรอเนาะ เดี๋ยวต่ายนั่งท่อถ่าอยู่นี่ก่อนเนาะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ หนูไปฮอดไส โอ้ ได้หลายบ่ลูก โอ้ย ไปเล่นนำน้อง
น้องน้อย แม่แนนเอาน้องน้อยมา
โอ้ เห็ดเผิ้งอันนี้ตอนนี้ตอนนั้น
โอ้ย เพิ่นบ่ยอมเอาใส่นำ เพิ่นหอบใส่เสื้อ
โอ้ โอ้ย ไปพ้ออยู่
นับว่าได้จักดอก
โอ้ย อย่าฟ้าวนับ อย่าฟ้าวนับ มันสิมุ่น มันสิขาหลุดค่ะ ไปล้าง
แม่นี่ทายก่อนแม่ต่าย
เฮ้ย เอ้ย สวยเด้ คือหนูเลย ไปได้อยู่หั่น กำลังเป็นจีจีขึ้นมา ก็มีเห็ดอยู่ค่ะ เจ็ดแปดดอกนี่แหละ ก็เลย โอ๊ย
ว่าอยู่เม็ดใจบิด
แม่ก็เลยโค้งไปเอาหันหลังไปบ่ทันหมู่เลยยังมาสิเฮาพอดีเลยโค้งกลับมาหม่องเก่า
หมาบ้านไม่แน่นบ่
แม่นตัวขาว
มันบ่กัด
ๆแม่นเลย
แม่ตายเบิ่ง
บ่
นี่เห็นมันกำลังออก
ก็หลายแถพากันได้แล้วเอามือออกอะ
หนูสีน้ำหนูเห็น
แล้วมือออกเบิ่ง
หนึ่งสอง
โอ้มีตาดอกงามๆคือพวกหนูเลย
หนึ่ง
พายไปพ่อดูนะ
สอง ให้บายน้ำก่อน
กะตาใหญ่ๆดิ แงกเด้อ
เราไม่อยู่แล้ว
กลับบ้านแล้วค่ะ ทุกคนคะกลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดนะคะ จะมากินข้าวเที่ยงก่อนเดี๋ยวจะเพิ่งจะได้เมนูหยังกินเด้อ ทุกคนคะนี่ ยอดผักติ้วนี่ต้นผักติ้วแต่มาเก็บเอาผักติ้วนะคะ จะคิดออกไหมคะว่าตาสีเฮ็ดเมนูอย่างกินนะคะ ไปกินข้าวเที่ยงน้ำแซ่บๆน้ำกันค่ะ นี่ได้ผักแล้วนะคะ แกงเห็ดกับส้มตำตอนเที่ยงๆค่ะ ทุกคนไปกันค่ะ
มาได้งานจอย
เก็บเห็ดแล้วบ่พากันกิน
<laughs>
มื้อหน้าไปอีกนี่เด้อ
หลาบ่ค่อยกิน
ทุกคนกินข้าวอิ่มแล้ว นี่ แต่พาทุกคนมาดูบรรยากาศท้องไร่ท้องนา นี่ค่ะ นี่สวยสวย บรรยากาศท้องไร่ท้องนา ยามบ่ายๆ เที่ยงๆ นะคะ กินข้าวอิ่มแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวต่ายจะมาขอตัวลาไปก่อน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ไว้ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้ครอบครัวของเรานะคะ ที่ช่องบ้านหลังน้อยสวนเกษตรด้วยนะคะ ท้องไร่ท้องนาตรงนี้ ต่ายเคยมาตอนนั้นย่ากำลังดำนาอยู่ใช่ไหม ตอนนี้ข้าวสวยงามมากเลยค่ะทุกคน ยังไงขอตัวลาไปแล้ว เอาไว้เราเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บรรยากาศทุ่งนานะทุกคน นี่ต้นสะแบงพื้นที่โน่นกำลังดำนาอยู่เลยค่ะ นาดองสุดท้ายของปี